สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฮลั่นโรงพยาบาลน้องแมนยูแขนซ้ายที่ขาดเริ่มรับความรู้สึกได้แล้วจากกรณีน้องแมนยูเด็กชายวัยเก้าขวบเด็กดีกตัญญูแต่ฐานะยากจนพิการตาข้างซ้ายบอดมีแม่พิการตาบอดพ่อหูไม่ได้ยินประสบอุบัติเหตุแขนซ้ายขาดเมื่อวันที่สองตุลาคมต้องต่อแขนที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีจนสำเร็จและมีผู้ช่วยเหลือบริจาคเงินรวมกว่าสี่ล้านบาทตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดอาการของน้องแมนยูที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีดีขึ้นเป็นลำดับวันนี้นางคำล่าวันชัยอายุสี่สิบสามปีแม่ของน้องแมนยูและญาติญาติได้เดินทางมาเยี่ยมน้องแมนยูโดยน้องแมนยูมีสีหน้าแจ่มใสร่าเริงพูดคุยกับแม่และญาติญาติได้แต่เป็นคนขี้ร้อนอยากถอดเสื้อเป็นบางครั้งต้องเปิดพัดลมเล็กให้และยังขี้อายยิ้มไออายสู้กล้องและเวลายกมือไหว้ขอบคุณต้องยกมือข้างเดียวเพราะมือซ้ายที่หมอต่อแขนให้ยังไม่สามารถยกได้แต่ที่ทำให้แม่และญาติพากันดีใจสุดๆเมื่อไปลูบๆคลำๆแขนซ้ายที่หมอต่อให้และจับนิ้วทั้งห้านิ้วของน้องแมนยูน้องแมนยูบอกว่าอย่าจับรู้สึกเสียวนับเป็นสัญญาณที่ดีในการฟื้นตัวหลังจากการผ่าตัดต่อแขนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ